คันนี้นะครับที่บอกว่าเคยเปลี่ยนโช้คมาปุ๊บเนี่ยข้างหน้าเนี่ยยังใช้อยู่แต่ด้านหลังเนี่ยมันแตกนะครับพอมันแตกปุ๊บเขาก็เปลี่ยนออกใหม่นะครับพอเปลี่ยนใหม่ปุ๊บก็ไปใช้ โช้คธรรมดาทั่วไปนะครับแล้ว feeling ปรากฏว่าไม่ได้เลยนะครับรถมีอาการเด้งกระโดดโคลงแข็งกระด้างนะครับเปลี่ยนโช้คอัพใหม่เลยนะครับผมคันนี้จะเลือกเป็นชุดโช้คของ Profender หน้า mono หลัง sub tank Piggyback
เออรู้สึก คนละเรื่องเลย
อย่างลงคอสะพานก็นิ่งๆ
อ่า
นิ่งๆแน่นๆนะ
โอ้ นุ่มกว่าเยอะหนึบเยอะ
ครับรอยต่อก็เก็บได้ดีนะพวกอาการตึงตังแถวนี้ก็หาย
ใช่ คนละเรื่องกับตัวเดิม
สวัสดีครับผมร้าน JEK_SUSPENSION นะครับก็วันนี้นะครับจะเป็น toyotavigo นะครับก็ คันนี้นะครับเคยเปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับผมเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วโช้คเริ่มเสื่อมสภาพวันนี้นะครับก็ถือโอกาสเปลี่ยนโช้คอัพใหม่เลยนะครับผมคันนี้จะเลือกเป็นชุดโช้คของ Profender หน้า mono หลัง sub tank Piggyback คันนี้นะครับที่บอกว่าเคยเปลี่ยนโช้คมาปุ๊บเนี่ยข้างหน้าเนี่ยยังใช้อยู่แต่ด้านหลังเนี่ยมันแตกนะครับพอมันแตกปุ๊บเขาก็เปลี่ยนออกใหม่นะครับพอเปลี่ยนใหม่ปุ๊บก็ไปใช้ โช้คธรรมดาทั่วไปนะครับแล้ว feeling ปรากฏว่าไม่ได้เลยนะครับรถมีอาการเด้งกระโดดโคลงแข็งกระด้างนะครับก็เข้ามาเปลี่ยนโช้คอัพใหม่นะครับและข้างหลังตอนนี้ก็เลือกไปใช้เป็นตัว sub tank แบบ piggyback เลยข้างหลังนะครับติดตั้งเสร็จแล้ว นะครับตัวโช้คก็จะเป็นชุดนี้เลย นะครับ ตัวนี้จะเป็น Profender Piggyback นะครับปรับนุ่มปรับหนึบได้8ระดับนะครับตัวนี้ทำมาค่อนข้างสวยนะครับด้านหลังจะเป็นกาดกันฝุ่นนะครับกาดกันพวกอะไรกระเด็นใส่หรือว่าพวกกิ่งไม้หรืออะไรอาจจะไปทำให้แกนเป็นรอยนะครับก็จะเป็นกาดแบบเป็นพลาสติกแข็งแรงเลยนะครับตัวแท้งนะครับจะยึดติดกระบอกเลยนะครับเพื่อที่ว่าเราไม่ต้องไปเดินสาย นะครับไม่ต้องไปยึดไม่ต้องไปเจาะตัวถังนะครับก็ยึดติดกับตัวกระบอกโช้คไปเลยและกระบอกแท้งนะครับเป็นฟิล์มอลูมิเนียมแบบคีบนะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนและเขาจะจุน้ำมันได้มากขึ้นนะครับก็จะได้ความนิ่งได้ความเสถียรด้านหลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับทรงก็จะอยู่ประมาณนี้ ด้านหน้าเรากำลังจะติดตั้งนะครับตัวหน้าจะเป็นโมโน 2.0 เป็น strut ปรับเกลียวนะครับและจับกับสปริงเดิมที่ เขาเคยเปลี่ยนมารอบที่แล้วนะครับเป็น strut ปรับเกลียวขนาด 2.0 นะครับตัวนี้ก็ปรับเลือกเป็นระยะ standard นะครับก็อยู่ประมาณนี้ นะครับโอเคก็เราติดตั้งใส่ใน วีโก้นะครับ Prerunner คันนี้นะครับก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จนะครับก็จะพาพี่เขาไปลองนะครับเดี๋ยวก็จะมาดู feeling การเปลี่ยนแปลงนะครับว่ามันจะมีความหนึบมีความแน่นมากขึ้นขนาดไหนนะครับผมแล้วก็การขับขี่จะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวติดตามชมครับผม
ปกติคันนี้ก็ขับในเมืองอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่กันในเมืองเลย
ความเร็วใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ถ้าต่างจังหวัดก็จะวิ่งอยู่ประมาณ120 ถึง 104ประมาณเนี้ย
อ๋อ โอเคเนาะ
แต่ถ้าวิ่งโอ้อย่างนี้มันก็ไม่ถึงอยู่แล้ว
อืม80 100แหละ
ใช่ใช่
ประมาณนี้นะ
อ๋อความเร็วส่วนนี้นี่ก็โอเคไหม หมายความว่าโชคเชิกอะไรพวกเนี้ย
โอเคพี่โอเคตัวนี้จริงๆมันขับได้แล้วแหละ104
อ๋อ
105 106 ได้
อืม
สบาย
เป็นไง
โอเค แน่น จังหวะจ้ำลงสะพานนะ
อ๋อ จังหวะจ้ำลงโอเคเลยนะ
ครับ
เข้าโค้งมันจะโค้งไหมถ้าปรับระดับนี้
ไม่โค้งนะพี่เบอร์ 4อ่ะ
อ๋อ
ใช่โอเค เพราะว่าเบอร์ 4อ่ะมันก็จะเป็นเบอร์แบบกลางๆนะครับมันใช้งานในเมืองได้เดินทางไกลขับเร็วได้
อืม
นะครับเบอร์ 4นะ
คนละเรื่องกับตัวเก่าเลยนะ
<laughs> ครับผม ของเดิมก็นั่นแหละครับก็ตามอายุพี่
ใช่
ตามอายุ
แตกต่างเห็นได้ชัดเลยนะ
ครับ เดี๋ยวพี่ได้ลองขับจะรู้มากกว่า
อืม
พอถ้าได้จับพวงมาลัยได้โยกได้อะไรเงี้ย
อืม
จะรู้สึกมากกว่าเดี๋ยวตั้งศูนย์ก่อน
ได้
ลม32
32
แล้วก็ข้างหลังเบอร์ 4เหมือนเดิม
ข้างหลังเบอร์สี่หมายถึง
ปรับเบอร์ 4
อ๋อปรับเบอร์สี่
ใช่โช้คเบอร์ 4
เออรู้สึก
อืม
คนละเรื่องเลย
อาการดีดมาน้อยลง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ไม่โค้งนะ
อืม ย้ำลงคอสะพานก็นิ่งๆ
อ่าใช่
นิ่งๆแน่นๆนะ
โอ้ นุ่มนวลเยอะหนึบเยอะ
ครับรอยต่อก็เก็บได้ดีนะ
อืม
พวกอาการดึงดังแบบนี้นะ
ใช่ คนละเรื่องกับตัวเดิมเลย
อืม
โอเคครับผมเรียบร้อยก็คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับไปลองมาแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็พาไปลองนะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์เรียบร้อยได้พาลูกค้าไปลองไป test รถนะครับ ลูกค้ามีความที่จะชื่นชอบในเรื่องของความหนึบความแน่น ความกระชับนะครับ เวลาขึ้นลงคอสะพานนะครับรถมีความนิ่งพอสมควร แต่ที่สำคัญคือรอยต่อถนนทางขรุขระสามารถเก็บซับได้ดีขึ้นนะครับทำให้ความนุ่มนวลนะครับ มีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็นั่งสบายขึ้นนะครับสำหรับ Vigo คันนี้นะครับใส่ชุดโช้คของ Profender หน้า mono หลัง sub tank Piggyback นะครับระยะ standard ในงบประมาณ 29,500 บาทนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ติดตั้งพร้อมตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับตรงรถก็จะเป็นประมาณนี้ นะฮะ โอเค โอเคครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีรถกระบะอยากจะอัปเกรดชุดโช๊คอัพใหม่นะครับ อยากเพิ่มความหนึบความแน่นอยากได้ความนุ่มนวลนะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาผมได้ร้านผมนะครับ JEK_SUSPENSION อยู่พุทธมณฑลสาย1ถนนบางแวกจรัญ13เบอร์โทรนะครับ 099-350-5524 สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ